ไม่สี่ยกราคามันใช้ไม่ได้มวย
ใช่ใช่ข้ามมาน้ำมัน
สี่ยกราคามันใช้ไม่ได้มวยสี่ยกผมต้นยกผมทำได้ผมเสียไปสี่นิดเดียวแย่งกันต่อ7-4-2-1ใช้ไม่ได้ยกห้าผมเตะได้ดอกนะน้ำเงินเอียงสองที มวยหมดยกผมเป็นต่อ3-4-1
เป็นไงบ้างพี่ผลออกมาแบบนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ไม่ก็ไม่เป็นไรมันก็แล้วแต่กรรมการตัดสินครับผมก็เป็นตัวแทนของพี่หนุ่มบางกะดี
มีโอกาสอยาก
แต่น้องต่อยดีมาก
rematch ไหมครับ
อยากได้อยากถ้าเป็นไม่ได้ผมอยากแก้มือที่อตกได้เลยครับ ต่อยกลางวันก็ได้ครับ เพราะ3ยกนี่ผมชนะผมเป็นต่อ2-1 3-1ยก4ต้นยกผมทำได้ผมออกมาถอยนิดเดียวไป4เสียเปรียบ
ลูกนิมิต
หมดล็อกแย่งกันต่อ7-4-2-1 ราคามันใช้ไม่ได้
ลูกนิมิต
หมดยกสี่ใหม่ๆแล้วก็เป็นต่อนะ
ใช่ครับปล่อยตัวราคามันใช้ไม่ได้
เป็นไง
แต่ยก5นี่ผมทำได้เห็นชัดเลย
ยกห้าเตะเข้าโกเลย
แต่มันก็ อยู่ที่ดุลพินิจกรรมการ
คิดว่าเราชนะไหม
ตีราชาติ
ก็น่าชนะ ยกห้าเราได้
ไม่ชาติทำดีนะยกห้าแต่ยกห้าเราก็ชนะนะ
วันนี้มั่นใจหรือไม่ว่าผ่านแน่นอน
มั่นใจครับ
ไม่มั่นใจเลยผมมั่นใจว่าของเราชนะแน่มวย
ผมเตะเอียงแล้วก็มาเตะแล้วก็เตะอีกลูกนึง
ไม่เตะทรงเสียเลยมวยเราเตะเบิ้ลได้2ทีเอียงวงในเราผลักขาดันแทงก็ได้
เสียดายไหมเสียดายไหมชาติ
ได้
เสียดายนะ
ผลออกมาเสมออย่างนี้เป็นรู้สึกไงบ้างครับ
ก็เสียใจครับมีอาชีพด้วยครับเสียดาย
มวยถ้า 3ยกเราชนะ
40,000 ครับ
ยก 5เราชนะเนี่ยเขาต้องให้เราผ่าน
ได้เลย
เป็นไงบ้างลูกเกมน้องมีอาวุธไหนที่สร้างความลำบากใจให้กับพี่บ้าง
ก็แข้งซ้ายครับแต่ผมไม่ค่อยแพ้ต่อยมวยซ้ายมาตลอดนะครับไม่
เราไม่เคยแพ้มวย
ค่อยมวย
แล้ววันนี้มั่นใจอาวุธไหนเลยของพี่เลยที่ว่าน่าจะได้รับการ
ซ้าย เข้าโกเลย
ก็แข้งยกห้าครับ เตะเอียงแล้วก็ ดึงแล้วก็เตะ
ไอ้ลูกที่เขาเตะหลุดใช่ไหม
ครับ
เตะ
มีสองสามศอกอะครับเข้า
เดินด้วยโดนเดินสี่ยกครึ่งอ่ะ
ชัดเจน
พอมันเดินของเรายก3ทำได้เยอะยก4ต้นยกเราเดินเราทำได้
มีโอกาสอยากแก้มือไหมพี่
มวยเราเป็นต่อ 7-4-2-1
ก็ อยากแก้มือ
หมด 4 ยกไปใหม่เราตั้งเรา
พิกัดไหนดีพี่
130 ป่ะ
ก็พิกัดนี้แหละครับ
แต่จะปล่อยตัวไหลไป 7-4-2-1มวยราคามันใช้ไม่ได้
130นะ
วันนี้ได้แค่เสมอมี
ครับ
ไม่เป็นไรครับ
อะไรอยาก บอกแฟนมวยยังไงบ้างครับ
ก็เสียดายครับวันนี้ทำได้แค่เสมออยากชนะอยู่ครับในบ้านด้วยครับ
เสียดายทั้งลูกเกมทั้งอาชีพนะน่าจะผ่านด้วย
เสียดายอาชีพด้วยแล้ว ก็ ที่เขามาเชียร์เทพด้วยครับ
อายุเท่าไหร่แล้วลูกนิมิต
เล่นไม่เยอะผม
37 ครับ
ปีนี้
เล่นผมลอง53ไป
ฮะ
37 ครับ
30,000
37
37แล้วยังสุดยอดร่างกายนะ
ร่างกายไฟนี้ดีกว่าไฟเก่าไหม
ถ้าผ่านผมให้
ก็ผมตั้งใจซ้อมมาไปเนี่ย
ด้วย ลอง53ไป 30,000 ไม่ได้ออก
ถึงจะแบบมาแบบ มากระทันแบบ
หมด3 ยกผมจะโทรขึ้นไปออกข้างบนผมดูแล้ว
แทนนะครับ
ยก4เราเก่งของเราเราคุมได้ต้นยกเราทำได้ด้วย
เราไม่แพ้สักยกเลย
ยก4เราก็ทำมาทั้งยกเรามาเสียปลาย4นิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไฟหน้า
ยกสี่ก็ไม่แพ้ดู
ครับ
ไฟหน้าว่ากันใหม่ไม่เป็นไรหรอกครับผมครับ
ยก4 เราต้นยกเราได้
สุดท้ายนี้ฝาก FC ทางบ้านนะครับที่ดูเราอยู่
ก็ฝากติดตามไฟต์ต่อไปด้วยครับก็ไฟต์นี้ก็เราก็น่าชนะอยู่ครับแต่ก็
น่าเสียดายนะ
น่าเสียดายครับ
ไว้นะมึงเก็บไปหัดพันมือกันนะพวกมึงอ่ะ
ก็ รอเชียร์ไฟต์ต่อไปครับ
ครับโอเคครับ
ครับผมครับก็เป็นความในใจของลูกนิมิตนะครับ
ฟังไว้
ไม่ต้องซ้าย
เราเป็นซ้ายหน้า